ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่
พาเที่ยวและพาเข้าครัว
ช่องตุลย์พาทั่ว
คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย
ขอเชิญหญิงชาย
กดติดตามช่างตุลย์พาทั่ว
ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุล
กดติดตามช่างตุลย์พาทั่ว กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่วค่ะ
วันนี้น้องตุลจะพาไปที่ไหนครับวันนี้
จะพาไปที่
พิชิตยอดเขาวัด
ถ้ำเสือค่ะ
ครับผมมันสูงกี่ขั้นนั้นน้องตุล
สูงหนึ่งร้อย
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดขั้นนะ
จ้ะ
เราจะค่อยๆไปนะครับเราไม่ได้ออกกำลังกายกันเลยนะ
ฮะ ว่าอะไร
ขณะนี้เวลาไอ ตีห้าครึ่ง นะ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว let's go
Let's go เนื่องจากธนาคารต้องซื้อของกินค่ะ
ครับผมมันขึ้น ขึ้นที่สูงนะ
ค่ะ
เราขึ้นเขาใช่ไหมเราก็หาอะไรรองท้องไปก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยจัดหนักนะโอเค see you
กลับมาต้องจัดหนักจัดเต็ม
โอเคนะ see you
เราจะขึ้นแล้วค่ะประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรค่ะ คนไกลมาก
<laughs> ความสูงระดับน้ำทะเลห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับอ่า หนึ่ง อ่า สองพัน สองร้อยสามสิบเจ็ดขั้นใช่ไหม ครับผม เราจะค่อยๆเดินไปนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ เราจะค่อยๆนะติดตามน้องตุลด้วยนะฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
เป็นกำลังใจนะ
ค่ะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วลุย
Let's go
<laughs>
สูงมากเลยปวดขาเลย
อะไรเพิ่งขึ้นได้ถึงสิบ ยี่สิบแก้ว
ถึงแล้ว
ขั้นที่สี่ร้อยกว่านะน้องตุลนะ
ใช่
นี่ครับ พระอาทิตย์ก็โผล่แล้ว
ผมว่าแต่มันต้องมีลิง
บรรยากาศ ลม โอ้ยเย็น อ่ะระวังน้าด้วย เอาไป
ตอนขึ้นลำบากตอนลงไม่ลำบากเลย อุ้ยนี่วิวแล้ว
ฮะ โอ้วิวสวยมากนะครับ ว้าว เอาสู้ๆ เชิญชวน เอฟ ซี น้องตุลทุกท่านนะครับ วัดถ้ำเสือ โอ้ โหดจริงครับโหดจริง แต่ก็คุ้มน่าจะสวยนะครับข้างบนเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดู ไปลุยลุยลุย น้องตามเรามาตั้งแต่ ซีแรกนะครับ
หมาตามมาด้วยอ่ะ รู้สึกว่ารู้เลยว่าทำไมมันเดินมา
<laughs> ฮะ ทำไม
กินฮอทดอกอยู่ในกระเป๋า
<laughs> เดี๋ยวน้องก็แบ่งกันท่านด้วยซื้อมาเผื่อแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
เป็นไงบ้างน้องตุล
สนุก
ฮะ
สนุกแล้วก็ได้วิวสวย
ตอนนี้เราอยู่บันไดขั้นที่
ไม่รู้
สี่สองสองไหม เอาหลีกทางให้หน้าก่อน เอาไฟขึ้นไป
สามร้อยแล้วสาม
เอาสามสามสามต้องสาม
ไปแล้วเร็วๆ
บรรยากาศครับ ว้าว
แม่หมานำไปแล้ว
เป็นไงฮะ ตุน สู้ไหม
ลูก
น้องสู้ไหม
อันนี้หมาตัวนี้เราได้ทุกขั้นเลยครู
ขั้นที่เท่าไหร่ตัว
สี่ร้อย
เฮ้ย
ขั้นที่หกร้อย
หกไหม หกหกเก้าไหม
น่าจะใช่
ขั้นฝ่ายกันนี่
หนึ่งสองสาม
น้ำหนักหนึ่ง
สู้ไหม
โอ้ เหลืออีกครึ่งนึง
แปดร้อยแล้วอ่ะ น้องแดงสู้ไหม อันนี้ครับตามเราตั้งแต่ขั้นแรกมาแล้ว สู้สู้สู้ วิวสวยมากครับ
แทนที่จะขอเรียกดีๆว่าขอให้ผ่าน ขอให้ขึ้นไปได้นี่ขึ้นทำไม เหลือกี่ขั้นแล้วอ่ะปวด ปวดขาแล้ว
ไงบ้าง เห็นวิวไหมดูข้างหลังโน่
เอ๊ะ ปวด
เอายืนก่อนยืนก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว
ใช่ค่ะก็ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน นะ
ปวดขา
เราใช้เวลาสี่สิบนาทีนะ เราขึ้น
ร้อยสี่สิบนาทีหรือว่า
เราขึ้นมา หกโมงยี่สิบสองนาที ตอนนี้เจ็ดโมงสี่นาที สามสิบแปดนาทีนะใช้เวลา นี่นะครับอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไป นะเดี๋ยวเราพักก่อน
ปวดขา
<laughs> โอเคนะ เดี๋ยวพักก่อนสักแป๊บ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างดีใจไหมขึ้นมาถึง
ดีใจ
ฮะ
ได้ลมเย็นอย่างนี้
ใช่ไหมวิวสวยมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูวิว อืม ว้าว ตอนนี้เมฆกำลังผ่านตัวเราอยู่ นะครับเดี๋ยวเราให้ อันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราไปทางโน้นนะครับ นี่มันอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูวิว ว้าวนี่วิวอีกฝั่งหนึ่งครับ ว้าวสวยมากๆ อืม ว้าว see you
เดินเข้าไปดู
ครับเราจะถึงแล้วนะครับเราจะเดินเข้าไปเลยเขาให้ถอดรองเท้านะครับ
ดินเย็นมากเลย
ว้าว
ขึ้นมาร้อน
ว้าวบรรยากาศ ว้าว
เราเราเคยขึ้นมาเมื่อก่อนแต่ไม่เคยขึ้นมาได้ขนาดนี้เลย
ว้าว สาธุ โอ้โห
นี่เขามีอันนี้ได้นะคะ
ว้าว ต้นมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะวนทางนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับ
แต่บรรยากาศร้อนเลย
ว้าว
โอ้มีหมอก
โอ้โห บรรยากาศสวยมากๆนะครับ
มีบ้านสวย
ว้าว
เราเคยขึ้นขึ้นไม่รู้ภูเขาลูกไหน
โอ้โห ลม
ที่ว่าไปดูวิวมามาที่นี้อ่ะ
อืม นะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านหน่อยน้องตุลมาเที่ยวนะ
ค่ะ
วัดวัดถ้ำเสือนี่คือสุดยอดแล้วใช่ไหม โอ้โห
ได้ เมื่อก่อนขึ้นมาทุกทีไม่เห็นขึ้นมาได้ขนาดนี้เลย
ฮะ
ขึ้นแล้วก็
อ่าโอ้ครับอยู่ที่นี่มองสามารถมองเห็นไอ้เขาขนาบน้ำครับเมืองกระบี่ได้ทั้งนี้เลย
โอ้ยเขาขนาดนั้นจริงๆด้วย
ฮะ
เขาขนาดนั้นจริงๆ
อ่า นี่ครับ สวยไหมน้องตุล
สวยทะเลหมอกเริ่มมาแล้ว
สวยมากๆนะครับโอ้โห นี่ครับนี่เมืองกระบี่นะครับ
นี่จริงแอบมีช็อกโกแลตด้วย
<laughs>
อ้าวหรือว่าของดีต้องกินกัน
ว้าว คุ้มครับคุ้มมากๆนะครับขึ้นมาเหนื่อยนะครับขึ้นมาหายเหนื่อยเลยนะน้องตุลนะ
นี่ปกติตอนเมื่อก่อนหนูเคยมาดูบ่อนี้แล้วแล้วหนูคิดภาพว่ามันมีจระเข้อยู่
<laughs> โอ้โหเอาไปเคาะระฆังหน่อยดิ ให้ช่องปังๆหน่อยดิ
ใช่หนูชอบเคาะระฆังกี่ครั้ง
ให้ช่องตุลย์พาทั่วล้านซับไวๆนะ
กี่ครั้งอ่ะ
อ่าเอาเข้าไปเลย อันนั้นหนึ่งครั้ง
สามครั้งก็พอ
อ่าหนึ่งครั้ง สองสาม
นี่เหรอ
เออ
อ้าว เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
<laughs>
อันนี้ก็มี
ว้าว
อันนี้คืออะไรหนูไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรอ่ะ
พระประจำวันเกิดไงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูวัดวัดข้างบนไป
อันนี้อาทิตย์ก่อนแม่อาทิตย์หรือจันทร์ก่อน
ว้าว ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับยาวๆเลย
ช่วยขาว่าเคยไม่ชิน
โอ้โห
โอ้
ว้าว
ตรงนี้คืออะไรขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ยังไม่ได้นะ นี่ครับ โอ้โห
ภูเขาลูกไหนที่ว่าเราดูมา
สวยมากๆนะ อ่าตรงนู้นสวนพฤกษาที่เราเคยไป
ใช่ อ่าใช่ก็
นะ อีพี นะครับสวนพฤกษาครับไอ้ดอยลูกนู้นแหละครับตรงนู้นเลย เห็นนะครับสวนพฤกษาเราเคยขึ้นไปนะครับที่เห็นยอดไม้นู่นไหมครับ ขึ้นไปฝนตกเลยนะน้องตุลนะวันนั้นนะ
ใช่
อ่ะเดินชมให้ทั่วก่อน โอ้โห
โอ้ยยังดี
ว้าว
ถ่ายตรงนี้ก่อน
ว้าว เดี๋ยวพาชมก่อนเดี๋ยวพาชมก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาถ่าย อ่าพาชมให้ทั่ว
แดดเริ่มส่องก็เริ่มร้อน
ไหลยาวๆเลยครับยาวๆเลย โอ
อยากกลับบ้านก็เล่นน้ำ
้ คุ้มไหมคุ้มไหมเราขึ้นมาเหนื่อยไหม
คุ้ม
คุ้มมากนะ อ่า
ใช่คุ้มมากเลยกินแล้วก็ได้
<laughs> เนี่ยครับวิวโอ้โห วิวร้อยล้านครับ
นี่ขึ้นไปทางนี้ไหม
ได้ มาให้ครบมาให้ครบ
โอ้นี่ไงราคาแบบนี้
มาอีกมาอีกว้าว
หนาว
โอ้โห เดี๋ยวเรา
เย็นมาก
โอ้โห ว้าว
ไม่เห็นนี้อ่ะ ไม่คือ แบบนี้อ่ะดู
นี่ครับ ยอดเขา ถ้ำเสือครับ โอ้โห ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ว้าว ลมแรงมากครับ อืม สวยมากสวยมาก โอ้โห
ขึ้นมาไม่มีห้องน้ำเลยเหมือนที่ป้ายเขาบอก
เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นนะฝั่งนู้นไป
หนาวอ่ะ
ลมแรงมากนะครับอืม
หนูดูออกไปภูเขาต่างประเทศเลย
อ่า ถนนฟูจิเมืองไทยใช่ไหมอ่าเทือกเขาพนมเบญจานะ
เหรอ
ที่เราไปภูทานแก้วนะเทือกเขาโน้นนะครับ ใหญ่มากๆไป
ภูฐานแก้ว ภูเขาเหมือนรูปท่าทางมันเหมือนของต่างประเทศเลย
<laughs>
มันดูสวย
ฟูจิเมืองไทยฟูจิกระบี่
ขึ้นมาไม่มีลิงเลยมีแค่หมาอย่างเดียว
<laughs> ว้าว โอ้โหครับ
เจ้าแดงไม่ได้ตามมา
สวยมากๆนะครับสวยมากๆเลย เอาไปขึ้นไป ว้าว อืม ว้าว โอ้ลมครับดูสังเกตลมนะ
หนูว่าไม่เอา เดินแค่
โอ้
ลูก
โอ้ ว้าว
หนาว ถ้าเราขอพนมจ้า
ครับผมนู่นนะเทือกเขาพนมเบญจานะครับ โอ้ ลมแรงมากๆเลยครับ โอ้
ก็ยังดีเพราะว่าร้อน
ร้อนพอดีใช่ไหมโอ้ โอเคไป
ต้นปาล์มเขาทำปลูกสวยมาก
เออ
คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นะ ลมแรงมากเลย
<laughs>
วิวสวย
นะครับลม ลมแรงมาก
ค่ะก็เก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยค่ะจะลงค่ะ
ข้างบนเราเก็บภาพให้ดูครบนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนลงนะ
ค่ะ
ว่าน้องตุลยังตอนนี้ยังแข็งแรงใช่ไหม
อยู่ค่ะเพราะว่ากินช็อกโกแลตกินน้ำกินขนม
สบาย <laughs> เอ๊ะ
กินลูกอมอร่อย
ถ้าร้อนๆแบบนี้ไอ้กินอะไรดีฮะน้ำ
น้ำผลไม้จากคนต้าอะไรทุกน้ำไข่ช่องกระบี่ค่ะ
เออนะได้น้ำปั่นสักแก้วนะน้องตุลนะ
ค่ะ
โอเค
หนูยังจำได้เลยว่ามีหมาอยู่
<laughs> ตอนขึ้นนะหมาเดินตามตามกินไอ้ฮอทดอกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่
มันถึงไอ้บันไดขั้นที่เก้าร้อยนะ
ค่ะ
แล้วมันหันกลับเลย
ที่ ที่ว่าบันไดที่เก้าแล้วมันก็จะสูง
เออ
ก็เลยเดินกลับไป
มากลับไปเลย
มันมันอยู่ที่ศาลา
นะโอเคเดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพเป็นระยะระยะนะโอเค see you
ค่ะ See you
ไป หอมนะครับค่อยๆนะครับ น้องตุลจับด้วย
ทางทางลงสบายทางขึ้นไม่สบายเลย
<laughs> เราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ว้าว
ขาเราไม่ปวดขาเลย
สบายมากเลยอ่ะโอ้ยลงสบายครับ จับจับดีๆนะน้องตุลนะ ระวังหล่นนะ ว้าว ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ <laughs> เออ
จับไม่เหนื่อย
ว้าว see you see you <laughs> ตุลพาทั่ว ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่
พาเที่ยวและพาเข้าครัว
ช่องตุลพาทั่ว
คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย
ขอเชิญหญิงชาย
กดติดตามช่องตุลพาทัวร์
ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุล
กดติดตามช่องตุลพาทัวร์
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ See you.
See you.
Wow.
สไลด์ลงมาเลย
นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวว่า ขาลงเก้าโมงนะ เออ ดูกันไปยาวๆครับยาวๆ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศตอนลงครับ
หนูมาอยู่ที่เก้าร้อยแล้ว
ครับเราเริ่มลงแล้วครับ
ถ้ากาแฟลงใส่ได้
ฮะ ว้าวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กินพักก่อน
<laughs> อีกสามร้อยขั้นเองแป๊บเดียว โอ้ สนุกกันแล้วครับเนาะ ดูครับดู เนี่ยขาสั่นของจริง โอเคครับผม เป็นไงบ้างปิดทริปนะ
ค่ะ
ปิดทริปตุลย์พาทั่วมาที่
วัดถ้ำเสือค่ะ
วัดถ้ำเสืออ่าโอเคเราขึ้นไปนะครับหนึ่งพันสองร้อยหกสิบขั้น
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างเห็น ไปไปถึงแล้วหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อย
เป็นไงบ้างสวยไหม
ขึ้นไปก็ไม่ปวดขาลงมาก็ไม่ปวดขา
สวย อ่าครับผมไอ ลงมาร้อนๆนะนึกถึงอะไรก่อนเลย น้ำ ผลไม้ปั่น
คุณตั้มไอทุกน้ำขายส้มกระบี่
แต่ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะ
ค่ะ
ตุลย์พาทั่วอ่าแล้วก็ตอนนี้เราทำ
ขึ้นไปเอาน้ำไปด้วยนะคะ ไม่มีน้ำ
ตุลย์พาทั่วแฟนเพจด้วยอ่าครับผมติดตามกันได้เนาะ โอเค โอเคผู้สนับสนุนรายการของเราคือ
น้ำผลไม้แบบคุณตั้มไอทุกน้ำขายส้มกระบี่ค่ะ
เอาน้ำไปน้ำเด้อ เอาน้ำไปน้ำ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มครับอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมือง
เหนื่อย ตอนตอนลงก็เป็นอย่างเราแต่ว่า
ครับผม
ครับ
อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้นะโอเคพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ See you.
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่ว คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากหลาย ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว